สัญญาณ 1 นาทีของ Sixy กับ Elder Impulse System อะไรแม่นกว่ากัน วันนี้มีคำตอบครับเพื่อนๆ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ตอนท้ายคลิปผมจะเอาสัญญาณ 1 นาทีไปใช้ร่วมกับ Elder Impulse System พร้อมแล้วไปดูกันเลย มาในพอร์ตเรามี 27,000 นะครับ มีสัญญาณมาที่คู่ EU นะฮะ แต่มันก็ขึ้นไปจะเป็นไม้2ละ การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าแท่งเทียน และการตั้งค่า Elder Impulse System นะครับ อยู่ที่วิดีโอล่าสุดนะครับ สามารถเข้าไปดูกันได้เลย เดี๋ยวเราจะมาเข้าออเดอร์นี้นะครับ ที่ 5,000 บาท เราจะพิสูจน์กันนะครับว่า Elder กับสัญญาณ 1 นาที อะไรจะแม่นมากกว่ากันนะ EU มีสัญญาณชี้ลงนะครับในเวลาอีก 20 วินาที เราจะเอาสัญญาณก่อนนะ อะไรมาก่อนเราจะจัดนั้นก่อนเลย ตอนนี้มีสัญญาณมาพร้อมกับ Elder ด้วย ถือว่าไม้นี้คือไม้ที่เอาสัญญาณกับ Elder ใช้ร่วมกันนะครับ สัญญาณกับ Elder ใช้ร่วมกันเนี่ยจะมีความแม่นยำมากแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกัน ลงมาลูกลงมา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 เราชนะไม้แรกเลย สัญญาณกับ Elder รวมกันมันต้องชนะตั้งแต่ไม้แรกสิลูกนี่ลงมาเลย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  ชนะตั้งแต่ไม้แรกนะลูกนะ ชนะตั้งแต่ไม้แรกนะ ถ้าสัญญาณกับ Elder รวมกันเนี่ยเราจะเข้าแค่ 2 ไม้นะครับการพลาดแค่ 2 ไม้พอมาลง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 ลงมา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 10 วินาที 8 6 5 4 3 2 1 win นะครับ โอ้โห นี่คือ The Elder ใช้ร่วมกับสัญญาณนะฮะเป็นฟิวชั่นกันที่แบบว่าสุดยอดเหมือนกับโงกุลกับเบจิต้าเลยนะ ยิ่งเอาฟิวชั่นกันจะยิ่งมีความแม่นยำมากขึ้นนะครับ จัดไปนะครับ ไม้นี้ชนะไม้แรกเลยนะครับ 4,460 บาท มาดูนะครับ จะมาใช้ Elder กัน แล้วเรามาใช้สัญญาณแบบ pure ๆกันสักไม้หนึ่งนะครับ สัญญาณมาก่อนใช้ก่อนนะครับ Elder ยังไม่มานะ สัญญาณมาที่คู่เงิน GJ นะครับ ตั้งเวลาเป็น 11 นาทีนะ สัญญาณชี้ขึ้นนะ เราขึ้นตามนะครับ ไปลูกไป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 นี่คือสัญญาณจากซิกซี่นะครับ สัญญาณ 1 นาทีนะ มีให้ใช้ฟรีนะครับ เพื่อนๆสามารถไปรับสัญญาณฟรีได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะครับ ทักแอดมินได้เลย เอาลงมาทำไมอ่ะขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย เตรียมไม้สองไว้หน่อย เตรียมไม้สองไว้ด้วย เตรียมไม้สองไว้ด้วยนี่ทำไมสัญญาณกับกราฟไม่ตรงกันด้วย 3 2 1 win นะครับ โอ้โห สัญญาณก็ชนะไปนะครับเหลือนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าต่อไปเป็นเข้าเงื่อนไข Elder นะครับ เงื่อนไข Elder อ่ะ อันนี้เข้าถือว่าเข้าเงื่อนไข Elder นะครับ เราจะใส่ไป 2 ไม้นะ Elder เราใส่ 2 ไม้พอนะครับ เราก็เลยใส่ไม้ใหญ่หน่อย Elder เราใส่ไม้ใหญ่ได้ เพราะว่ามันใส่แค่ 2 ไม้นะครับโอ้โหโว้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 โนี่คือ Elder นะครับ หวังว่าจะชนะในไม้นี้ ไม้แรกเลยได้ไหมไม้แรกเลยไหมขึ้นไปเลยได้ไหมลูก2 1โอ้โห win นะครับ
Wow.
เรา win นะครับ เราได้ราคาดีนะครับ Elder เราชนะไปแล้วนะครับ เรา win นะครับ อันนี้ถือว่าถ้าเข้าตรงราคาเปิดเนี่ยจะไม่ชนะ ถ้าราคาเปิดไม่ชนะเนี่ย เราจะเข้าไม้นี้เป็นไม้ที่ 2สำหรับ Elder นะ Elder เนี่ยจะมีถึง 3 ไม้หรือเปล่า อันนี้จะเป็นไม้ที่ 3 ของ Elder นะ Elder อย่างเดียว ผลลัพธ์จะเป็นยังไง ขึ้นไปลุกขึ้นไปอ่ะชนะไม้ 3 ก็ไม้ 3 Elder อย่างเดียวชนะไม้3นะซึ่งเราตั้งกฎไว้ว่า 2 ไม้ Elder อย่างเดียวจะต้องตามถึงไม้ 3 นะครับ ถึงจะชนะนะครับ ก็ถือว่าสัญญาณแม่นนะครับ สัญญาณมันแม่นอันดับ1นะครับ อันที่ 2 คือ Elder ก็ยังมีความแม่นนะครับ 3 ไม้ชนะได้นะครับ ที่มีความแม่นยำที่สุดก็คือสัญญาณใช้ร่วมกับ Elder Impulse System อันเนี้ยชนะไม้แรกเลย มีสัญญาณมานะครับ แล้วก็เข้าเงื่อนไข Elder ด้วยนะครับ ก็เลยชนะไปแต่ไม้แรกนะครับ GJ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ชนะไม้แรกเหมือนกันนะ ตามสัญญาณนะ อันนี้ตามสัญญาณก็ชนะไม้แรกเหมือนกันนะครับ ส่วน Elder เราก็เข้า Elder ตามเข้าตาม Elder ก็คือเข้าไม้นี้นะครับนะ มันชนะไม้ที่ 3 ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าเรียนรู้กันนะครับ ใครที่อยากจะเรียนรู้และได้ความรู้มากขึ้นกว่านี้ก็สามารถเข้าไปในกลุ่ม แล้วก็เข้าไปรับสัญญาณฟรี รับสัญญาณฟรีเสร็จก็จะได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มเทคนิคลับนะครับ ก็จะมีโค้ชคอยสอน live trade มากกว่า 24 ครั้งต่อสัปดาห์ ความแม่นยำของสัญญาณก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าชนะไม้แรกนะครับ ส่วน Elder Impulse System อ่ะเมื่อกี้ชนะไม้ที่ 3 นะครับ แต่เอาสัญญาณกับ Elder Impulse System มารวมกันเนี่ยใช้ร่วมกันเนี่ยสามารถชนะได้ตั้งแต่ไม้แรกเลย ถือว่ามีความแม่นยำสูง ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ ขอให้ทุกคนรักษาวินัยตัวเองให้ได้ แล้วก็ทำกำไรจากตลาดนี้ได้รัวๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ